สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับ เป็นทริปเที่ยวทำบุญ ไหว้พระ มาชมบรรยากาศที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปมา พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับผม อยู่ที่วัดผาซ่อนแก้ว สวยงามมากครับผม บรรยากาศรอบๆ อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะครับผม ที่สร้างด้วย กระเบื้องแก้ว เป็น วัสดุหลายอย่างครับ ที่เขานำมาสร้าง บรรยากาศก็มีหมอกปกคลุมตลอดนะ บรรยากาศเย็นสบาย อันนี้ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยานะครับ ไป วันธรรมดา คนจะไม่ค่อยเยอะนะครับผม บรรยากาศสวยมาก อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับผม เขามาเที่ยว บรรยากาศก็ สวยงามมากครับ อันนี้ก็เพิ่งเคยไปครั้งแรกครับ อันนี้ก็อยู่บนชั้นสองนะครับผม เป็น เจดีย์ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้ชมครับ บรรยากาศเป็น รอบๆ เป็นภูเขานะครับผม สวยงามจริงๆ อันนี้เราก็ หามุมที่ถ่ายรูปครับผม บรรยากาศดีสุดๆ รอบๆก็จะเป็นภูเขานะครับผม สวยงามมาก ถ้าใครยังไม่เคยมาก็ลองมาที่นี่ได้นะครับผม สวยกว่าในรูปแน่นอนครับ ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองครับ อันนี้เราก็เดิน ชมรอบๆนะครับผม บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ครับ คนก็มาเที่ยวเรื่อยๆนะครับผม เสาร์อาทิตย์ยิ่งเนี่ยคนเยอะเลยครับผม บรรยากาศ บรรยากาศดีมากครับ ทางนู้นก็จะเป็นเขาค้อนะครับ กังหันลมเขาค้อ ไกลๆนะครับ อันนี้ก็เขาก็กำลังสร้าง กำลังสร้างพระนอน ยาว หนึ่งร้อยแปด เมตรอีกครับ กำลังก่อสร้างอีก โอ้หมอก หมอกเยอะมาก บรรยากาศดีมากทุกคน บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย อันนี้เดี๋ยวเรากำลังเดินลงไปนะครับผม กำลังจะเดินลงไป กราบไหว้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับ เดินลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศมาให้ชมครับ ก่อนจะเข้าไปนะครับผม เจอแว็บ ตรงหินพอดี ก็เลยถ่ายรูปไปหน่อย คลิป คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป เที่ยวนะครับผม เที่ยวทำบุญไหว้พระขอพรครับ ที่วัดผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อันนี้เราก็ กำลังจะเข้าไปครับผม ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชม นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับผม แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆ จะมีจุดคัดกรองนะครับผม เจดีย์ก็จะอยู่ขวามือนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย อันนี้เราต้อง เข้าจุดคัดกรองนะครับผม แล้วก็หาที่จอดรองเท้า นี่เราก็เดินผ่าน อุโมงค์ คัดกรองนะครับผม แล้วเราก็หาที่จอดรองเท้า เขาทำมาให้อย่างดี ไป เราเดินไปต่อ ถ้ามาวันธรรมดานะครับ คนจะไม่ค่อยเยอะนะครับผม แต่ก็พอมีคน ไม่แออัดมากครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์คนแน่นแล้วครับ ด้านข้างก็จะเป็นภูเขานะครับ บรรยากาศเย็นสบาย อยู่ข้างบนลมลมเย็นมากนะครับ ลมแรงมาก นักท่องเที่ยวที่มาก็จะมีทั้ง ทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศด้วยนะครับผม วันที่ไปก็มีทั้งคนจีนพม่าอะไรก็มาเยอะอยู่ครับ นี่เราก็เดินกำลังเดินเข้าไปนะครับ ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองครับ ถึงจะสวย อันนี้ก็จะเป็นแบบลานที่เขาไว้คนที่มาเยี่ยมชมถ่ายรูปนะครับผม บรรยากาศดีสุดๆ นี่ก็จะเป็นด้านล่าง มีน้ำตกด้วยครับ อันนี้ที่ไปเป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะครับผม ประมาณเที่ยง ด้านด้านหน้าก็เป็นวิวภูเขานะครับผม สวยงามจริงๆ อันนี้ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับผม มาเจอด้วยตาตัวเองก็สวยงามจริงๆครับ บรรยากาศดี นี่เราก็เดินเก็บบรรยากาศไว้ครับ ถ่ายไปเรื่อย ดูหมอก หมอก อันนี้ก็เป็นวิวภูเขานะครับผม สวยงามจริงๆ ก็มีนักท่องเที่ยวครับผม มาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกัน นี่เราก็ได้มาทำบุญนะครับผม ทำบุญ กระดิ่งกระดิ่งทอง มาร่วมทำบุญกับเขา เดี๋ยวเราก็จะไป บูชาดอกไม้นะผมมาไหว้
นะครับผม
พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับ
สร้างวัดเพื่อเป็นสถานที่สัปปายะสะดวกสบายในการปฏิบัติธรรม
นี่ก็กำลังต่อคิวครับผม นี่ก็ บูชาดอกไม้ครับ
คราวนี้สร้างวัดสวยะก็เลยเป็นวัดท่องเที่ยวด้วยได้ประโยชน์สองอย่างเลยนะครับผมผมจะไม่รับทั้งเล่มเอาขอใบเดียว
เดี๋ยวเราก็ไปไหว้ขอพร ทริปนี้
ครับผม
สุขกายสุขใจครับ อันนี้เราก็มา ร่วมบริจาคนะครับผม
ทำบุญ
ถวายเงินร่วมซื้อที่ดินวัด ร่วมทำบุญกับเขา นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในนะครับผม เข้ามาอีก ด้านใน ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมครับ บรรยากาศด้านใน อันนี้ก็ออกมาแล้วครับผม ออกมาเก็บบรรยากาศอยู่ด้านนอกครับ มาถ่ายรูป ชมวิว หมอกกำลังพอดีนะครับผม นี่ขนาดเวลาเที่ยงครับ พอดีแล้ว วันนั้นก็ มีพายุเข้านะครับผม แต่ว่าเพชรบูรณ์ไม่ค่อยโดนครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศด้านหน้านะครับ สวยงามจริงๆ อันนี้ก็กำลังจะเดินกลับแล้วครับผม เดินกลับ อันนี้ก็ เดินกลับก็จะไป ขึ้นภูทับเบิกต่อครับผม เราก็จะไปกางเต็นท์อยู่ ภูทับเบิกต่อครับ แล้วก็เดินไปเอารองเท้า ก่อนลงก็แวะหาซื้อเสื้อ ซื้อของฝากครับผม มี มีเสื้อมี ของขายเยอะแยะเลยครับ นี่ก็บรรยากาศรอบๆครับ ใครมีเวลาว่างหรือว่ามีโอกาสก็ มาที่นี่นะครับผม แนะนำ สวยงามจริงๆ ต้องไปเห็นด้วยตาตัวเองครับ สวยงามกว่าในรูป อันนี้เราก็ กำลังจะกลับแล้วครับผม เดินหาซื้อ เสื้อ หาซื้อ ซื้อน้ำซื้ออะไรกินครับ เขาก็จะมีเสื้อมีหมวกมีโอ้เยอะแยะเลยครับ กำลังจะเดินกลับครับผม เดินไปที่รถ นี่ก็แวะหาซื้อหมวก ซื้อเสื้อกันก่อนครับ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เป็นทริปเที่ยวทำบุญไหว้พระที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเรื่องราวใหม่ๆ ฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ